เขตโพชิน็อกครับ ตอนนี้ที่เขตโพชิน็อกเนี่ยบ้านไม้ได้หายไปแล้วนะครับ และบ้านทุกหลังก็มีการอัปเดตใหม่ครับ บ้านฟาร์มได้หายไป โรงเรียนได้เปลี่ยนไป บ้านกลางได้เปลี่ยนไป โรงรถก็ได้เปลี่ยนไปครับ โรงพยาบาลยังเปลี่ยนไปเลยนะฮะ เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามีอะไรอีกที่เปลี่ยนไปนะครับ ทางด้านของเกาะแก้ว ตอนนี้ทั้งเกาะเนี่ยรู้สึกว่าจะแทนที่ใหม่ ด้วยโมเดลของบ้านสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งทั้งเกาะเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแนวนี้หมดเลยครับผมสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวเกาะญี่ปุ่นในเกมนะฮะ ก็คงต้องมาลงที่เกาะแก้วแล้วครับ และก็เขื่อนนะฮะที่ดูสมจะเป็นเขื่อนมากขึ้นครับ กับคำว่าเขื่อนเก็บน้ำนะฮะสำหรับแบบเก่าเนี่ยด้านหลังจะไม่มีอ่างน้ำใช่ไหมครับ แต่ว่าพออัปเดตใหม่เนี่ยด้านหลังก็ดูสมจริงขึ้นครับ กับการมีอ่างน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับ และก็หมู่บ้านริมน้ำก็ได้หายไปแล้วครับผม และแทนที่ด้วยก็หมู่บ้านริมน้ำเหมือนกันแหละ